สวัสดีครับทุกคนก็คลิปในวันนี้นะครับพี่ก็จะเอาไก่ตันเนี่ยมา วี เอส กันนั่นเองนะทุกคนก็ตอนนี้เราอยู่ในหน้าเว็บของ PerKunGz ช็อปหรือร้านขายไก่ตันของพี่นั่นเองทุกคนเว็บพี่นั่นเองนั่นแหละก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมคลิปในวันนี้พี่จะเอาไก่ตันราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ย วี เอส กับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะทุกคนเออบอกเลยราคาโคตรต่างนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะต่างกันขนาดไหนก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทที่พี่หมายถึงก็คืออันนี้นั่นเองนะทุกคนก็เป็นสุ่มไก่ตันเผ่า วี สี่ สุ่มขั้นไม่มีเกลือมีโอกาสได้เผ่า วี สี่ ขั้นสิบคือต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าแบบมันมีโอกาสได้ขั้นสิบค่อนข้างสูงนะแล้วก็พี่ใส่เผ่าปลาไปค่อนข้างเยอะนะอันเนี้ยก็ตอนนี้เหลืออยู่สามตัวนะเพราะว่าคนซื้อเยอะมากผมเติมไปเป็นสิบนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ไก่ตันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทก่อนเลยนะเดี๋ยวพี่จะซื้อโชว์เลยนี่ซื้อไป ปึ๊บโอเคนะครับโอเคตอนนี้เราได้รหัสมาแล้วแต่พี่ขอปิดไว้ก่อนนะอ่ะให้ดูชื่อนะเดี๋ยวตอนเข้าเกมก็จะให้ดูชื่อด้วยว่ามันตรงหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมมันดีกว่าโอเคครับคนดูตอนนี้พี่ก็เข้ามาอยู่ในรหัสราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วนะคนดูก็เดี๋ยวให้ดูด้วยตรงชื่อชื่อตรงหรือเปล่านี่นะอันนี้คือชื่อผมที่ผมซื้อเมื่อกี้เลยนะก็อันนี้มันเป็นสุ่มเผ่านะครับผมมาดูกันว่าพี่จะได้ขั้นสิบหรือเปล่านะคนดูมาดูของกันก่อนดีกว่าเอามาดูของกันก็ตึงอยู่นะเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้ดาบคู่ด้วย มีกีตาร์ด้วยว่ะมาเอามาถือเล่นสักหน่อยนะกีตาร์เนี่ยก็ดูผลนะครับดูผลนี่ผลก็มีแบบ basic basic คือมันจะมีรหัสที่โชคดีแบบมีพวกผลมังกรผล rare ด้วยนะเออผลราคาแบบเยอะๆนี่นะครับก็มีกระจกนะเนี่ยมีเผ่าตื่นแน่นอนนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเอ้ยแต่หมัดนี่น่าจะมี God Human นะทุกคนเดี๋ยวพี่ค่อยไปเปลี่ยนดูนะอันนี้เงินสามสิบหกล้านแล้วก็เงินม่วง หมื่นห้าพัน นะโคตรเยอะนะนี่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะทุกคน แต่ว่าเกรดเพิ่มเร็วอยู่นะไม่แน่ใจว่าเป็นขั้นไหนนะทุกคนน่าจะขั้นสิบหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปเช็คกันดูดีกว่าทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ขอไปเช็คดูก่อนว่ามันมี superhuman หรือเปล่านะทุกคนผลมืดตื่นหมดเลยนะต้องเช็คให้ดูให้หมดว่าพี่จะเดินทางมาถึงโคตรลำบากเดี๋ยวเราไปที่เปลี่ยนหมัด God Human กันดีกว่านะคนดูเดี๋ยวไปดูกันว่ามันมีจริงไหมโอเคตอนนี้พี่มาหาที่เปลี่ยนก่อนละไหนลองดูซิว่ามีไหม เอ้ยมีว่ะโอ้โหหกร้อยมาร์ทเป็นไรเป็นไงล่ะทุกคนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้ตึงมะล่ะเผ่าปลานะอันนี้เผ่าปลานะแต่ไม่รู้ว่าขั้นไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเผ่าปลาตื่นด้วยเราต้องไปเช็คที่ก่อนนู้นอีกโอ้โหแม่งเช็คหลายที่มากเลยนะทุกคนแต่ผมบอกเลยมีหมัดก้อนมีดาบคู่นี่ก็มีเผ่าตื่นอีกแต่ไม่รู้ว่าขั้นไหนนี่ก็คุ้มนะแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคนดูรหัสเนี้ยลองไปซื้อกันได้นะครับลิงก์เว็บอยู่ใต้ล่างคลิปเฮ้ยถึงสักทีแม่งโคตรลำบากแม่งแอดมินแม่งมาตั้งอะไรไว้ตรงนี้วะเนี่ยคือแบบโคตรไกลนะคนดูมาครับคนดูเราจะได้ลุ้นแล้วว่ามันเป็น tier สิบไหมเดี๋ยวมาดูกันนะอันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะอืมกูย้ำเป็นสิบล้านรอบอะมาเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับ เฮ้ย tier สิบนะเนี่ยนี่น่าจะ tier สิบนะคนดูใช่เลยเห็นไหมครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทอันนี้สุ่มนะอันนี้ไม่มีการเตรียมนะไม่เชื่อคนดูก็ลองไปสุ่มดูนะครับคือแบบโอกาสได้ขั้นสิบมันสูงนะครับและอันนี้ก็ขั้นสิบจริงๆว่ะนี่พี่ไม่ไม่โมนะเว้ยเดี๋ยวลองลองไปตีบอทให้ดูว่ามันขึ้นเร็วขนาดไหนนะแต่ว่านี่ไงนี่ไงโอ้ยมีโปรอ่ะโอ้โหโปรมันตีหมดเลยอ่ะเดี๋ยวโอ้โหโปรแม่ง ไอสัตว์เอ้ยโปไม่แย่งกูตีหมด เอาเป็นว่ามัน tier สิบแล้วกันนะครับคนดูก็อันนี้คือไก่ตันร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับก็อ่าเดี๋ยวให้ดูใหม่เลยนี้เงินสามสิบหกล้านเงินม่วง หมื่นห้าพัน แล้วก็มีเผ่าปลาตื่นขั้นสิบนะครับส่วน item ก็มีประมาณนี้นะคนดูนี่นะครับพวกดาบอะไรพวกนี้นะนี่มีกีตาร์นะครับแล้วก็มีผลปีศาจประมาณนี้นะคนดูถ้าแบบรหัสไหนโชคดีหน่อยมันก็จะมีพวกผลมังกรผลบิ๊กมัมอะไรแบบนี้เยอะแยะนะประมาณนี้นะครับผมก็แบบนี้แหละถือว่าตึงแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปดูรหัสต่อไปเลยดีกว่าที่ราคา พันสองร้อย นะครับคนดูโอเคครับเราก็กลับกันมาในหน้าเว็บของ PerKunGz ช็อปเหมือนเดิมนะเป็นร้านขายไก่ตันของพี่ <laughs> ไม่เงยเว็บนี้นี่ต้องอันดับหนึ่งเว้ยทุกคนอืมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี่นะครับก็เป็นรหัสราคา พันสองร้อย บาทนะรหัสเทพมีผลถาวรแปดผลมี game pass ดาบโยรุรหัสสะอาดไหลหมวก ไอ้เหี้ยตั้งแปดผลนะคนดูโอเคเดี๋ยวพี่ซื้อแล้วมารีวิวให้ดูเลยดีกว่ามาสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ลิงก์เว็บอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับทุกคนมาสั่งซื้อให้ดู นี่นะครับชื่อนะครับตรงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเกมให้ดูเลยดีกว่านะครับมารุช็อปร้านบริการกดผลและ game pass rate เจ็ดเท่านั้นยังไม่พอยังมีรหัสไก่ตันอีกมากมายนะครับถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับโอเคครับคนดูก็ตอนนี้พี่ก็เข้ามาอยู่ในรหัสราคา พันสองร้อย บาทแล้วนะทุกคนก็แต่รหัสนี้มันไม่มีเผ่าตื่นนะเออเดี๋ยวพี่เอาไปทำเผ่าตื่นทีหลังนะทุกคนก็เดี๋ยวเอาไปสุ่ม tier แล้วกันเหมือนจะมี game pass หาผลด้วยนะโอ้โหโคตรตึงอ่ะ game pass น่าจะเยอะนะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูของกันดีกว่าก็เงินน้อยมากนะทุกคนก็มีสี่แสนเงินม่วงเจ็ดร้อยห้าสิบหกเดี๋ยวเราไปดู item มันก่อนดีกว่าก็ item นะครับโอ้โหตีบวกเยอะเนี่ยก็มีดาบคู่โยรุมีนะครับโอ้โหของแดงนี่น่าจะครบนะทุกคนดาบนี่ไม่ผมไม่รู้ว่าครบหรือเปล่าแต่ก็เยอะอะดูดิดูเอาเนี่ย มีกีตาร์ด้วยนะครับก็มีแว่นโดฟามีอะไรอีกอะไหนผล ผลแพงๆก็มีนะผลชาโดผลกาวิตี้เนี่ยนี่แต่ทีเด็ดไม่ได้อยู่ตรงนี้เว้ยทีเด็ดมันอยู่ที่ผลปีศาจเว้ยทุกคนแปดผลเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแปดผลจริงไหมนะทุกคนก็ไหนดูซิมีผลอะไรบ้างผลมืดหนึ่งอะนะหนึ่งผลแสงสองผลพ้าสามผลประตูสี่นะทุกคนผลเอ่อหมีห้าผลโมจิหกสปิริตเจ็ดแล้วก็มังกรแปดนะครับทุกคนเออแปดผลจริงนะเออแล้วก็ใช้ได้ทุกผลจริงๆนะครับคนดูนี่นะมังกรโอ้โหเฟี้ยวจัดอ่ะบอกเลยแล้วรหัสนี้มันเล่นสายอะไรอยู่เนี่ยสายผลด้วยงั้นเดี๋ยวพี่จะเล่นมังกรไปล่าค่าหัวเลยละกันกูไม่ไหวแล้วกูเซียนจัดแค่นั้นแหละสำหรับใครที่อยากได้รหัสนี้นะครับลิงก์เว็บอยู่ใต้ล่างคลิปนะเดี๋ยวพี่จะเอากลับไปขายเหมือนเดิมนะครับคนดูเดี๋ยวดูก่อนดีว่าผมมี game pass อะไรบ้างเดี๋ยวลองกดซื้อดูอ่าอันไหนวะมันต้องซื้ออันไหนบ้างวะเออนี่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 เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะว่ามีแล้วหรือยังไม่มีคุณเป็นเจ้าของแล้วนี่นะครับอันนี้มีแล้ว อันนี้ก็มีแล้วอุ้ยอันนี้มีอีกโอ้โหหมดเลยปะเนี่ยคุณเป็นเจ้าของ game pass เอาดีมีทุกอันเฮ้ยคนดูในเนี้ยมีหมดเลยนะครับโอ้โหโคตรตึงอันนี้อ่ะอันนี้อันนี้มันซื้อได้เรื่อยๆเนาะแต่ว่า game pass นี่น่าจะมีหมดนะครับโคตรตึงบอกเลยตึงจริงหมัด god อีกนะครับหมัด god นี่ก็คือมีหมดทุกหมัดนะครับทุกคนตามนั้นแหละไม่พูดเยอะนะครับรหัสพันสองแต่ว่าไม่มีเผ่าตื่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาไปทำทีหลังไอ้นี่ไอ้นี่มันอยากบวกว่ะ ใช่ปะเวลก็น้อยแต่ก็ตายเหอะตายซะ ตายหัวแตกพี่ชอบจริงๆเลยเก็บไก่เนี่ย มันสนุกไงฆ่าไก่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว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 ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมไม่มีเผาตื่นผมตายแน่ไอ้เหี้ยมันเล่นมาเปิดทีเผลอโคตรส้นตีนอ่ะโอ้ยแล้วรหัสนี้ค่าหัว สาม เอ็ม ด้วยเพิ่งสังเกตแม่งเอ้ยผมคิดว่าผมใช้เผาปลาอยู่ไงเสียจัดอ่ะ <laughs> เสียจัดรหัสพันสองโอ้โหโอ้โหมันพิมพ์ว่าแตงด้วยว่ะแตงแม่มึงอ่ะ ยิงก่อนเลยมาครับเปิดก่อนได้เปรียบมึงโดนกูเอาคืนแน่มึงแตงใช่ไหมมึงแตงใช่ไหมนี่ไงกูบ้าอย่าให้กูบ้าอย่าให้กูบ้าขอร้องอย่าให้กูบ้าแค่นั้นเลย คอมโบเต็มนั้นนะทุกคนถ้ามันไม่มีเผ่ามันก็ตายนะนี่ไงมึงโชคดีเพราะมึงมีเผ่าเฉยๆเนาะ เป่ากระบาลให้เป่ากระบาลไม่โดนหนอไม่โดนหนอได้ ยังไงมึงก็ตายเว้ย อืมจะไปไหน โอ้ยมันหนีมันหนีผมไม่ยอมให้มันหนีหรอกเรียบร้อยหัวแตกเรียบร้อยครับแตงเหรอมึงแตงใช่ปะกูแตงกลับนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะคือพี่ไม่อยากจะเอาจริงนะไอ้พวกนี้มันชอบเล่นทีเผยนะถ้ามันเอาจริงๆเนี่ยมันก็แพ้พี่อยู่ดีนะ เอามาดิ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 กูรอเวลานี้มานาน กูรอเวลานี้มานานเป่าเลยแม่งกวนตีนนะครับกวนตีน หืมถ้ามีเผ่าตื่นนะผมบอกเลยชิลมาก มาดิมาดิ นี่เล่นสายผลนะ เอาลงพื้นลงพื้นหนอ ลงพื้นสแปมครับสแปม ยับอะบอกเลยเอายับแน่ นี่ไง ยับยับ นี่ อืมนี่นี่คอมโบเบาๆนะ แค่ธรรมดานะจุกๆนะ เอาโดน โดนไหมโดน อือหือเจ็บอ่ะผมบอกเลยมีเจ็บมีเจ็บ เออเรียบร้อยหัวแตก เรียบร้อยนะครับคุณได้ไปคิวเดียวแต่ผมได้ไปสองคิวนะแค่นี้ก็รู้มือไม่ต้องพูดอะไรเยอะพี่ก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์และกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่ด้วยแล้วกันนะคลิปนี้ขอหนึ่งร้อยไลค์พอแล้วกันนะ อืมไอ้นี่ก็เอามาต้องเอาทุกตัวครับอย่าบ่นเยอะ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 นี่ไงนี่ไงนี่ไง เอาสูตรไอ้เปอร์มันเอาสูตร ฉีดไปครับตามครับตามครับจังหวะนี้ หนีขนาดไหนก็ไม่รอดหนีจังไหนก็บ่รอดหรอกสู หนีจังไหนก็บ่รอดนี่ไง <laughs> ก็ตามนี้นะครับทุกคนรหัสราคา พันสองร้อย บาทนะถ้าใครอยากจัดเนี่ยก็ไปจัดได้ที่เว็บ PerKunGz ช็อปเลยนะครับลิงก์เว็บอยู่ใต้ล่างคลิปนะทุกคนสำหรับคลิปนี้พี่ไปละบ๊ายบาย จุ๊บมั่ว
เพิ่ง smoking on dope จนมันเดย์แฟนมึงก็ทักมาว่าเจขาเธอบอกอยากเป็นเลขา กูบอกให้เธอเข้ามาเลียแข้งเลียขา เปิด roof รับลมตอนตีสาม อาไวมันหายไปไหนมีคนถาม